สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามรับชมรายการข่าวที่จะรวบรวมข้อมูลข่าวสารทั่วทั้งประเทศจากทีมข่าวคุณภาพมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้คุณผู้ชมมีหลากหลายประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมการเมืองหรือแม้กระทั่งเรื่องราวปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันส่วนวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามรับชมกัน
ชาวบ้านดีลังอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีมากกว่า 300 คนรวมตัวคัดค้านการก่อสร้างโรงหลอมรีไซเคิลเชื่อว่าอนาคตเกิดมลภาวะเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมอันตรายต่อชีวิตประชาชน เมื่อเวลา 10 นาฬิกา วันที่ 30 มกราคม 2568 ผู้สื่อข่าวรับแจ้งจากชาวบ้านตำบลดีลังอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีออกมาเรียกร้องไม่เห็นด้วยการที่จะมีการสร้างโรงงานตั้งขึ้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลดีลังซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าในอนาคตส่งผลกระทบแน่นอนกับหมู่ที่ 2 หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 5 ตำบลดีลังอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีโดยชาวบ้านให้เหตุผลว่าเมื่อสร้างไปแล้วยากที่จะหยุดหรือปิดตัวลงได้เมื่อมีปัญหาตามมา มีตัวอย่างโรงงานที่สร้างไปแล้วโรงงานหนึ่งซึ่งอยู่ติดกับบ้านดีลังส่งผลเสียต่อชาวบ้านดีลังถึงทุกวันนี้ แล้วยังแก้ไขปัญหาไม่ได้ขอให้เห็นความสำคัญต่อชีวิตเด็กและประชาชนหมู่ 2 หมู่ 3 หมู่ 5 ตำบลดีลังที่อยู่ใกล้โครงการจะก่อสร้างโรงงานหลอมรีไซเคิลในอนาคตที่จะทำให้เกิดมลภาวะเป็นพิษและอันตรายต่อชีวิตของชาวบ้าน ชาวบ้านจึงออกมาเรียกร้องต่อหน่วยงานภาครัฐ ขอให้ยุติการอนุญาตก่อสร้างโรงงานดังกล่าวซึ่งจะก่อสร้างตั้งอยู่ที่หมู่ 3 ตำบลดีลังหากแม้ไม่ได้รับคำตอบภายใน 7 วันชาวบ้านจะเดินทางเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเพื่อหวังเป็นที่พึ่งชาวบ้านเพื่อเรียกร้องหาข้อยุติต่อไปส่วนผู้ที่เกี่ยวข้องได้เดินทางมาพบชาวบ้านเช่นผู้แทนอุตสาหกรรมจังหวัดลพบุรีผู้แทนสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีผู้แทนผู้ประกอบการโรงงานโดยทางผู้แทนอุตสาหกรรมจังหวัดลพบุรีได้ให้เหตุผลต่อชาวบ้านว่าเป็นเพียงขั้นตอนเสนอเรื่องขอขณะนี้อยู่ในขั้นตอนที่ 1 ปิดประกาศให้ประชาชนได้รับทราบที่อำเภอที่เทศบาลและจังหวัดลพบุรีขั้นตอนที่ 2 นั้นคือประชาคมชาวบ้านที่มารับฟังบางคนทราบเรื่องมีอาการถึงกับไม่พอใจว่าชาวบ้านไม่ได้เดินทางไปที่อำเภอเทศบาลและจังหวัดจึงไม่ทราบเรื่องดังกล่าวว่าผ่านขั้นตอนที่ 1 นี้ไปแล้วเช่นไรชาวบ้านเสนอขอให้มีการประชาคมภายในวันนี้เลยได้ไหมเพื่อที่จะไม่ต้องเสียเวลาประชาชนต้องออกมาอีกเพราะทุกคนต่างต้องไปทำงานหากินในแต่ละวันส่วนทางตัวแทนผู้ประกอบการสร้างโรงงานขอกลับไปทบทวนและว่าจะกลับมาให้คำตอบต่อชาวบ้านภายใน 7 วันและได้พูดกับผู้สื่อข่าวว่าวันนี้ผมไม่มีโอกาสได้ชี้แจงอะไรเลยชาวบ้านไม่ยอมรับฟัง สนองแท่นสูงเนินผู้อำนวยการศูนย์ข่าวประจำจังหวัดลพบุรี อนุกรรมการสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จังหวัดลพบุรี ภาพข่าวรายงาน
7 วันให้คำตอบในการว่าจะสร้างหรือไม่สร้างนี่พี่มีความคิดเห็นเช่นไรครับ
ก็ เดี๋ยวต้องมาคุยกับชาวบ้านอีกทีหนึ่งก็ได้ว่า จะ ชาวบ้านจะมีความคิดเห็นยังไงเพราะวันนี้ผมยังไม่ได้ชี้แจงอะไร ครับ
แต่ชาวบ้านที่มาในวันนี้นะเขาให้ความคิดเห็นว่าภายใน7 วันนี้ต้องได้รับคำตอบจากผู้สร้างโรงงาน
ครับ
แล้วเราจะให้คำตอบเขาได้ไหมภายใน7 วันนี้
ได้ครับ
ก่อน7 วันนะครับเพราะว่าไม่เช่นนั้นชาวบ้านจะเข้าที่ศาลากลางนะครับก็จะเดือดร้อนถึงผู้ว่าราชการจังหวัด
เดี๋ยวผมก็มาประสานงานกับผู้นำก่อนก็ได้ว่าจะต้องทำอย่างไร ถึงจะ ยอมรับฟังการ ชี้แจงของโรงงาน
จะกลับมาประชาคมอีกครั้งหนึ่งก่อน7 วันนี้ใช่ไหม